สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับผมนะเครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องซ่อมเครื่องแรกของปี 2566 นะครับผม ก็ปีที่ผ่านมานะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่กดติดตามที่กดสนับสนุนแอดมินมาโดยตลอดนะครับ ปีนี้เราตั้งเป้าไว้นะครับ ผมยอดนะครับ ผู้ Subscribe 50,000 คนติดตามภายใน 1 ปีนี้นะก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมนะอาการนี้นะครับลูกค้าแจ้งมาหัวพิมพ์ไม่ออกนะครับ ก่อนอื่นเราเปิดเครื่องขึ้นแบบนี้นะครับ สังเกตหมึกในสายไม่มีนะครับ ผมหมึกในสายไม่มีนะ ตรงนี้คือเซ็นเซอร์ตัวเครื่องนะครับ ผมจะใช้ทิชชู่ปิดตรงเซ็นเซอร์นะครับ ตรงนี้ไว้นะครับ เพื่อที่จะดูการพิมพ์หรือการทำงานของตัวเครื่องนะ ยัดลงไปได้เลยครับ จากนั้นเราก็จะสั่งปริ้นนะครับ ผม print test ดูก่อนนะครับ print test ผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะครับ หรือผ่านตัวเครื่องก็ได้นะ เพื่อที่จะเช็คสีนะครับ ว่ามันไม่ออกเหมือนที่ลูกค้าแจ้งมาหรือเปล่านะครับผม สีดำไม่ออกนะครับ สีออกเขียวๆนะครับ อาจจะเกิดจากที่ลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้งานนานนะครับ เห็นไหมครับดำไม่ออกนะครับ สีก็ออกเขียวๆนะครับหมึกในแท้งเนี่ยเหลือน้อย อันนี้ต้องเติมในเวลาใช้งานอย่าให้หมึกมันต่ำกว่าตูดลูกศรนะครับ ผม อันนี้ผมจะปิดเครื่องก่อนนะครับ ถ้าหมึกมันขาดเยอะแบบนี้นะครับ ที่มันขาดเยอะแบบนี้ผมไม่แนะนำให้เราสั่งคลีนหัวพิมพ์ผ่านคอมนะ เพราะว่าการสั่งคลีนผ่านคอมนะกว่าที่น้ำหมึกจะไหลลงมานะครับ ไหลเข้าตัวตลับเนี่ย มันจะทำให้นะครับ เครื่อง ฟ้องว่าซับหมึกเต็มหรือน้ำหมึกนะครับ มันจะจ่ายลงหัวพิมพ์ไม่ทัน ผมแนะนำให้ใช้ syringe ดูดแบบนี้นะครับ ผม syringe แบบนี้นะครับ ใครสนใจสั่งแอดมินได้นะครับ ผมมีจำหน่ายนะครับ หลังจากที่เราปิดเครื่องแล้วใช่ไหมครับ มันจะมีตัวเดือยขาวๆในล็อกตรงปลายนิ้วผมนะ ดันเดือยไปครับ แล้วก็ดึงออกมานะครับ ลักษณะนี้ นะครับ บีบตรงนี้เรายกขึ้นนะครับ ผม เราจับดูในตลับเบามากนะครับ ซับในหมึกไม่ออกเลยเห็นไหมครับ ผม สีก็เหมือนครับ ซับแล้วหมึกไม่ออกนะครับ ผมเห็นไหมนี่ครับ เราจะใช้การดูดน้ำหมึกนะครับ เอาทิชชู่รองนะครับ ผม อันนี้นะเรา ดันตรงนี้นะด้านหลังนะครับ ให้มันเสียบเข้าตัวหัวพิมพ์แบบนี้นะครับ ผม จากนั้นนะครับ ตัวจุกอันนี้ทำจากชุดปั๊มของเครื่องปริ้นแคนนอนเองใช้ได้กับเครื่องปริ้นแคนนอนที่เป็นหัวแบบทุกรุ่นนะครับ ผม อันนี้คือหัวสีนะครับ เวลาดูดเราก็ประกบแล้วดูดนะครับ ผม น้ำหมึกจะวิ่งมาตามสายนะครับ น้ำหมึกจะวิ่งมาตามสายนะ เราดูดไปเรื่อยๆนะครับ สังเกตน้ำหมึกเห็นไหมครับ มันจะวิ่งมาตามสายเข้ามาที่หัวพิมพ์นะ พอเราดูดแล้วใช่ไหมครับ น้ำหมึกมาวิ่งมาแบบนี้แล้วเห็นไหมฮะ นี่มันวิ่งมาแบบนี้แล้วนะ เห็นไหม ไม่ให้มันมีฟองอากาศนะครับ ดูดแบบนี้นะจากนั้นเราดันตรงนี้ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้หมึกมันวิ่งย้อนเข้ากับตัวแท้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะซับดูนะ ถอดออกนะครับแล้วก็ซับดูนะครับคราวนี้ เห็นไหมครับสีมาแล้วฮะ นี่ครับสีมาแล้วนะครับผมสีออกมาแล้วนะฮะ เห็นไหมครับ วางมาคืนนะครับตัวนี้เราดันขึ้นเพื่อที่จะกดสายไม่ให้หมึกวิ่งย้อนคราวนี้เราจะดึงสีดำทำเหมือนเดิมนะครับผม ประกบลงไปเอาชูรองไว้ครับเพื่อที่จะไม่ให้น้ำหมึกมันหยดลงไปนะครับเราก็ใช้ตัวสีดำดูด เวลาดูดนะครับผม ประกบให้ดีอย่าให้มีอากาศนะครับผม นี่นะครับ น้ำหมึกก็จะวิ่งเข้าสายเห็นไหมฮะ พอหมึกก็วิ่งเข้าสายแล้วนะครับเราก็ดันตรงนี้ขึ้นนะฮะ เห็นไหมพอเราถอดตลับออกมาน้ำหมึกนะครับมันจะไหลลงตรงนี้นะมันจะหกโดนกระดาษทิชชู่นะครับจากนั้นเราก็ซับดูนะ เห็นไหมฮะ นี่นะครับผม จากนั้นเราก็ กดลงคืนครับกดลงคืนนะฮะ ปิดฝาตัวนี้ลงถ้าทำการเปิดเครื่องครับผม พอเราทำการเปิดเครื่องขั้นตอนนี้ให้เราสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านตัวคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบเพื่อที่จะให้มันชาร์จน้ำหมึกนะครับเข้าตัวหัวพิมพ์นะครับผม ตรงนี้เนี่ยทำครั้งเดียวใช้งานได้ยาวเลยนะครับใช้ได้กับเครื่องปริ้นทุกรุ่นที่เป็นหัวพิมพ์แบบนี้นะเนี่ยทำจากชุดปั๊มเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะสั่งล้างหัวพิมพ์นะครับ นี่นะครับเครื่องก็จะสั่ง cleaning หัวพิมพ์โดยการดูดน้ำหมึกที่เราใช้ตัว syringe ดูดมาใช่ไหมนะครับน้ำหมึกมันอยู่ในหัวพิมพ์แล้วพอเราสั่ง clean น้ำหมึกมันก็จะต่อเนื่องมันก็จะเข้าในตัวหัวพิมพ์เลยนะครับผม ขั้นตอนการล้างหัวพิมพ์จะใช้เวลานะครับประมาณ 2-3 นาทีนะครับผมขั้นตอนนี้รอนะครับรอให้เครื่องเขาล้างหัวพิมพ์ให้เสร็จจากนั้นเรามา print test ดูอีกรอบหนึ่งนะ หลังจากที่เครื่องนะครับได้ทำการล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมา print test ดูนะครับผมว่าหัวพิมพ์จะออกไหมนะครับผม นี่นะครับ คราวนี้หัวพิมพ์ก็ใช้งานได้นะครับ 100% เลยนะเนี่ยครับจากที่แบบ ไม่ออกนะครับผมคราวนี้ดำก็ใช้งานได้สีก็ใช้งานได้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาก็ลองทำตามแบบนี้ดูนะครับผมก็ลองทำตามแบบนี้ดูนะครับ ส่วนตัวดูดแบบนี้นะครับถ้าใครไม่อยากซื้อนะครับผมมีสอนทำจากรองเท้าแตะเข้าไปย้อนดูในคลิปเก่าๆนะครับวิธีสอนทำตัวนี้นะครับสามารถทำใช้เองได้นะครับผมนะฮะแต่ถ้าใครอยากจะใช้แบบนี้ก็สามารถทักเพจมาได้นะครับผมตัวนี้มีจำหน่ายนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณพี่ๆอีกครั้งนะครับผมสำหรับการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ